ตลอดทั้งวันนี้ที่อาคารภูมิสิริมังคลานุสรณ์โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย มีคณะบุคคลและประชาชนนำแจกันดอกไม้ไปถวายที่หน้าพระรูป สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดา พร้อมลงนามถวายพระพร ขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวร มีพระพลานามัยแข็งแรง อาทิ พระสังฆนายกโอชินกุมารา รองสมเด็จพระสังฆราชแห่งสาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ผู้บริหารและครู โรงเรียนตะเครียวิทยาคม อำเภอระโนด จังหวัดสงขลา ประชาชนจากเขตคลองสานกรุงเทพมหานคร อำเภอพระสมุทรเจดีย์ อำเภอบางเสาธง จังหวัดสมุทรปราการ และอำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ คณะโรงเรียนรัตนบัณฑิตวิทยา อำเภอบางกรวย จังหวัดนนทบุรี คณะจากอำเภอด่านช้าง จังหวัดสุพรรณบุรี ประกอบด้วย กิ่งกาชาดอำเภอด่านช้าง สโมสรไลออนด่านช้าง และโรงเรียนบรรหารแจ่มใสวิทยาสาม รวมทั้งศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยเขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ตลอดจนประชาชนจากอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคาม อำเภอลาดหลุมแก้วจังหวัดปทุมธานี อำเภอบางใหญ่ อำเภอเมืองและอำเภอบางบัวทอง จังหวัดนนทบุรี ทั้งนี้สำนักพระราชวังจะเปิดให้ลงนามถวายพระพรจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก